สวัสดีครับพี่น้องครับมาครับมื้อนี้ ต้นสบายใจกับเอิ้นกินข้าวคือเก่าแล้วครับผม มาเด้อครับ ข้าวเช้า ร่วมใส่เที่ยงครับต้มขาหมูมื้อนี้ต้นสบายใจได้ต้มขาหมูพี่น้องต้ม3 ชั่วโมงพี่น้องแบบเปื่อยเลย น้ำหม้อนึงจนเหลือเครื่องหม้อพี่น้องต้มยันบ่เปื่อย ว่าสิกินเช้าเลยได้กินเที่ยงเลยพี่น้อง มาเด้อครับแซ่บๆน้ำการครับต้มขาหมู นี่นะพี่น้อง แซ่บๆพี่น้องมาเด้อมาเด้อนี่ครับผม ฝนก็ตกนี่ดีครับช่วงนี้เนาะ ตกตั้งแต่เมื่อคืนนี่พี่น้องตอนนี้ยังไม่ทันได้เศร้าอยู่ยังตกอยู่ ฝากความเป็นห่วงถึง พ่อแม่พี่น้องนี่เด้อไปไฮ่ไปนาไปสวน อย่าเล่น โทรศัพท์เด้อพี่น้อง อย่าไปหลบ อยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ มันจะมีคลื่นไฟฟ้า คลื่นนะฮะ ไอ้ที่สำคัญนะโทรศัพท์นะครับพี่น้อง อาจจะเล่นกับเขาไปเล่น เขาบ้าน นะครับเป็นความเป็นห่วงจากต้นสบายใจครับพี่น้อง เอา บ่บอกหลายอย่าห่าง บอกแล้วก็กินพี่น้องมาครับมา ครับใหญ่ๆแซ่บๆพี่น้องมาเปื่อยเลยเปื่อยดีๆพี่น้อง เปื่อย ผมก็ต้มโดนเลยพี่น้อง3 ชั่วโมงอ่ะนะ